แดงดำโบกสะบัดเอาชัย หัวใจล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวยูไนเต็ดจะไม่ถอยแม้ก้าวเดียวกลมเกลียว
วันนี้เราจะพามาชมการฝึกซ้อมของเหล่าขุนพลจงอางผยองขอนแก่นยูไนเต็ดที่สนามโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยกันครับ ในการฝึกซ้อมในวันนี้ลูโบเมียร์ รีตอฟสกี้เฮดโค้ชชาวเซอร์เบีย ก็ได้ติวเข้มนักเตะในแผนการเล่นต่างๆ หรือแม้กระทั่งกฎระเบียบภายในทีม รีตอฟสกี้ก็จัดการอยู่หมัดเลยทีเดียว
หัวใจคนเมืองแคนแดนอีสานร่วมสร้างมารวมกันสู่ตำนานให้จงอางเป็นตำนานฟุตบอลไทย สู้สู้สู้เข้าไปให้สุดใจ ลุยลุยลุยเข้าไปอย่าหวั่นไหว ลุกลุกบุกเข้าไปเพื่อคว้าชัยด้วยหัวใจคิงคอบลาเมืองแก่นคอนสู้สู้บุกเข้าไปลุยเข้าไป หัวใจคนเมืองแคนแดนอีสานร่วมสร้างมารวมกันสู่ตำนานให้จงอางเป็นตำนานฟุตบอลไทยสู้สู้บุกเข้าไปลุยเข้าไป หัวใจคนเมืองแคนแดนอีสานร่วมสร้างมารวมกันสู่ตำนานให้จงอางเป็นตำนานฟุตบอลไทยขอนแก่น จงอางพยอง ขอนแก่น คิงคอบรา ขอนแก่น ยูไนเต็ด ขอนแก่น จงอางพยอง เอาขอนแก่น คิงคอบรา ขอนแก่นขอนแก่นยูไนเต็ด